สวัสดีเพื่อนๆเช้าวันพฤหัสครับผมวันนี้เป็น วันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับเพื่อนๆครับ ก็เช้านี้ครับที่ปัตตานีฝนตกหนักเลยครับเพื่อนๆนะฮะเราก็มาอัปเดตตลาดหุ้น เซ็ตไทยกันก่อนนะครับเพื่อนๆครับผมก็เมื่อวานตลาด ปิด บวกไปเล็กน้อยฮะบวกไป สองจุดสามเจ็ด จุดนะครับคร่าวๆครับเพื่อนๆประมาณนี้น่าสองจุดครับ อ่านะฮะก็ยืนเหนือเส้นสิบวันได้แต่เพื่อนๆดูสิ ไม่ค่อย ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะผมว่านะผมว่าอยากจะให้มันเป็นแท่งเขียวๆมั่ง นะครับวันนี้เราก็มาดูกันอีกทีเป็นวันพฤหัสนะฮะดูกันอีกทีก่อนที่พรุ่งนี้วันศุกร์นั่นแหละครับต้องระวังนะวันศุกร์ นะครับเดี๋ยวเรามาดู time frame ย่อยกันหน่อยสำหรับ ตัวดัชนีนะครับ อ่านี่ฮะ อันนี้คือสิบนาทีนะเพื่อนๆนี่ครับ อืมผมว่ามีแนวโน้มน่าจะเด้งขึ้นก่อนนะช่วงเช้านะ นะครับ ประมาณ ก็อัปเดตตลาดเซ็ตประมาณคร่าวๆแค่นี้นะเพื่อนๆนะเพราะว่า กะไม่ได้เลย ว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับอยู่ที่เม็ดเงินอยู่ที่กองทุนอยู่ที่รายย่อยแล้วก็อยู่ที่ ต่างชาตินะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามา หาหุ้นเฝ้ากันนะครับเพื่อนๆหุ้นที่ผมเฝ้าก็เป็นชุดหุ้นที่ว่าวอลลุ่มเข้าด้วยนะเพื่อนๆนะสวยๆเลยนะครับที่ผมจะเฝ้านะตัวแรกก็คือมากุโร่ครับเพื่อนๆมากุโร่ร้านอาหารญี่ปุ่นกลับมาอีกแล้วครับผมมากุโร่นะ นี่ครับ มากุโร่ปิด เมื่อวานไป ยี่สิบจุด สี่ศูนย์ นะครับ แต่ว่า ถ้าเรามาดูใน time frame ย่อยนะเพื่อนๆนะ ผมบอกเลยต้องรอย่อครับ ตามไม่ได้ อาจจะย่อสักแค่นี้ก็ได้เนาะหรือย่อลึกหน่อยนี่แหละเราดูไม่ได้เรารู้เราไม่สามารถทราบได้ไงเพื่อนๆว่าเขาจะเปิดย่อขนาดไหนนะ เพราะว่า คนอยู่แนวนี้ฮะคนอยู่แนวก่อนหน้านั้นหนึ่งวันก็คือประมาณวัน อังคารเนาะ ซื้อมาด้วยต้นทุนที่ดีไงป่านนี้เขาก็คงอาจจะมีพวก อ่าขายเก็งกำไรแล้วนะครับช่วงนี้นะฮะ หรืออาจแล้วก็อาจจะมีพวกอ่าถือยาวๆกันไป นะครับสำหรับมากุโร่นะฮะตัวแรกที่ผมจะเฝ้านะก็ต้องรอย่อนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้หนึ่งตัวมากุโร่ อ่าสำหรับตัวที่สอง วันนี้ผม ผมชอบตัวนี้อ่ะเพื่อนๆผมชอบ เอ็ม คอท อ่ะ เอ็ม คอท อ่ะ เพราะว่าเมื่อวานผมก็เล็งอยู่แต่ว่าหาจังหวะเข้าไม่ได้แต่เขาย่อให้แล้วนะเพื่อนๆ เอ็ม คอท นี่นะฮะ เอ็ม คอท สายซิ่ง เอ็ม คอท อืม ถ้าเราดูใน time frame ย่อยกันดีกว่า เพราะว่าถ้าเรา time frame ใหญ่ดูยากเนี่ยฮะ อ่า นี่ครับเขาเปิดย่อแล้วเพื่อนๆ ถ้าลงมาถึง หกจุดหนึ่งศูนย์ อ่าผม stop นะครับ หรือไม่ก็เอาแนวนี้ก็ได้เพื่อนๆ อ่ะ เราจะได้ไม่ไม่โดนเยอะ หกจุดสองศูนย์ อันนี้คือกรณีวางแผนนะ เสร็จถ้าเกิดเขาจะวิ่งก็ให้เขาวิ่งไป แต่เราจะยอมแค่ประมาณ สองสาม ช่องนะครับ ประมาณนั้นนะครับสำหรับตัว เอ็ม คอท ก็ time frame day ก็สวยแล้วนะเพื่อนๆนะ แต่ว่าวันนี้เราต้องดูหน่อยเลยว่ามันจะมันจะยืนอยู่บนเส้น สิบ วันได้ไหมนี่ฮะ เดี๋ยวก็วันนี้ผมก็จะเฝ้าเลยนะ เอ็ม คอท นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นตัวมิ้นครับ มิ้น อ่า นี่ฮะ อืม เนี่ย วันนี้มีมีตัวพักตัวสองตัวมาแล้วนะเพื่อนๆนะ ตัวมิ้น อ่า ตอนนี้ราคา ยี่สิบเจ็ด บาทครับ ตัวมิ้น นะฮะ ยืนเส้น สิบ วันได้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็วัน วันนี้ เอ่อ อ๋อ ไม่ใช่สิเพื่อนๆ ขอโทษครับ ยืนเส้น สิบ วันได้ตั้งแต่วัน วันอังคารครับเพื่อนๆ แล้วก็เมื่อวานวันพุธก็เปิดขึ้นไปแล้วก็กลับมาปิดเป็นแท่งแดง แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตามเฟรมย่อยกัน อ่า นี่ มิน นะครับ อันนี้ก็สวยนะ อืม อันนี้ผมก็เล็งเฝ้าอยู่ ก็เดี๋ยวผมจะตี stop ไปคร่าวๆเถอะ นี่ฮะ ผมก็จะเอาแนวนี้เลยนะ ยี่สิบหกบาทห้าสิบตังค์เนี่ย คืออย่างนี้เพื่อนๆ เมื่อวานนะฮะ เขาไปแตะ ยี่สิบหกบาทห้าสิบ ใช่ไหม ถ้า ถ้าเราจะเผื่อชัวร์หน่อย คือให้เขาหลุด ยี่สิบ ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ ก็ได้เพื่อนๆ นี่ครับ ขออีกแนวหนึ่งแล้วกันเนาะ อ่ะ อ่า เป็น ยี่สิบหกจุดสองห้า อ่ะ อ่า คือผม ถ้า ถ้า ถ้าผมเข้าตัวนี้ผมก็จะยอมแค่นี้แหละ เพราะว่าเมื่อวานมัน มันกลับไปแตะแล้วไงเพื่อนๆ ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ ใช่ไหม ถ้าเรายอม ถ้าเรายอมแค่ ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ บางทีเขาอาจจะกลับไปแตะ แล้วก็เขาก็ดันกิน stop เรา แล้วก็เขาก็ไปต่อ อ่า นี่นะ อันนี้แผนผมคร่าวๆนะ มันอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าอันนี้คือเราวางแผน stop ไว้ก่อนนะครับ เวลาจะซื้อหุ้นเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะวาง วางจุดยอมแพ้ไว้ก่อนนะเพื่อนๆนะ ถ้าเขาไปก็ไป แต่ว่า เอ่อ ถ้าเรามีจุดยอมแพ้ตั้งแต่แรกนะฮะ เราจะรู้ว่าเราจะเสียได้เท่าไหร่ไงนะครับ อันนี้สำหรับตัวมิ้นท์นะเพื่อนๆนะ โอเค งั้นตัวต่อไปก็จะเป็นตัว เอ ซี ซี ครับ เอ ซี ซี มันก็จะอยู่อยู่ในกลุ่ม บี เอส อาร์ ซี เมื่อวานอ่ะเพื่อนๆที่เขาวิ่งไปอ่ะ อ่า ดู บี เอส อาร์ ซี เมื่อวานผมก็เข้าแล้วนะเรียบร้อยครับ นี่ เอ ซี ซี แต่คืออย่างนี้ เขายืนไม่เต็มสิบวันใช่ไหมเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตดีๆเห็นไหมอันนี้คือเส้นสิบวันเนาะเขายืนไม่เต็มแท่งสิบวันนี่แหละที่ว่าผม ผมจำเป็นจะต้องเฝ้า นะครับว่าเขายืนได้ไหม เพราะว่ากลุ่มพลังงานก็เด้ง เด้งขึ้นมาหลายตัวเนาะแต่ว่าแค่เด้งนะเพื่อนๆนะ อ่าเหมือน S เอส พี อาร์ ซี อ่ะ นะครับ เอ ซี ซี ราคา ศูนย์จุดแปดสาม นะครับหุ้นหุ้นต่ำบาทนะเพื่อนๆ อันนี้ก็กลุ่มกลุ่มพลังงานเนี่ยอ่าไอตัว เอ ซี ซี เนี่ยเขาอยู่ในกลุ่มของ บี เอส อาร์ ซี แล้วก็ อ่า เอส พี อาร์ ซี นะครับแล้วก็กลุ่ม อี เอ นี่ฮะนี่นี่คือเพื่อนๆในกลุ่มเขา อ๋อ ผมเพิ่งเห็นเนี่ยว่ามันมี จะมี อ๋อมี เอ็กซ์ เอ็ม นะเพื่อนๆนะ อ่ามีมี เอ็กซ์ เอ็ม จะขึ้นวันที่เดี๋ยวผมเช็คให้ เอ็กซ์ เอ็ม จะขึ้นวันที่ยี่สิบแปดครับ อ่ะเรายังพอมีเวลาเล่นถ้า เอ็กซ์ เอ็ม มันขึ้นวันที่ยี่สิบแปด นะครับก็เดี๋ยวเรามาดู time frame ย่อยกันเนาะโอเคนี่เห็นไหมเพื่อนๆ ชูดขึ้นไปแบบนี้เลย นั่นแหละฮะก็ จุด stop ผมก็จะอยู่ประมาณ ถ้าเอาเราละถ้าเราเอาแนวนี้เพื่อนๆ มันจะใกล้ไป อ่ะเดี๋ยวขอโทษครับ ถ้าเราเอาแนวนี้มันก็ มีสิทธิ์โดนกิน stop loss มากเลยนะถ้าเอาแนวนี้ ฉะนั้นเราต้องยอมหน่อยนะเพื่อนๆนะยอม ถอยลงมาสัก ช่องนี้ อ่า ศูนย์จุดแปดศูนย์ หรือเอาให้เต็มที่อ่ะ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ครับ อ่ะผมให้เต็มที่แค่นี้แหละอืม นะครับเดี๋ยวต้องดูตามหน้างานแล้วก็ดูสภาพตลาดกันอีกทีสำหรับ เอ ซี ซี นะเพื่อนๆนะครับ อ่า แล้วก็อีกตัวที่ผมเล็งจะเฝ้า อันนี้คือวันนี้มีหุ้นไม่เต็มไม่ไม่ ไม่เต็มสิบ หลายตัวเลยนะ ไอ้ไม่เต็มสิบนี่คือไม่ยืนไม่ยืนสิบวันเต็มแท่งอ่ะความหมายผมนะ อีกตัวหนึ่งที่ผมจะเฝ้าก็คือแอริน แอริน อ่านี่ฮะนี่เพื่อนๆดูดิ เห็นไหม แต่คืออย่างนี้ ผมจะลุ้น แนว แนวนี้เขาเลย นี่นะฮะที่ผมจะเฝ้านะผมจะลุ้นแนว ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ตัวเขาเลยตรงเนี้ยของแท่งเมื่อวานนะ อ๋อของแท่งวันอังคารครับเพื่อนๆขอโทษครับ นี่ฮะ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เพราะว่ายืนได้แต่ผมไม่รู้ว่าเด้งหรือเปล่านะ เพราะว่าเขายืนไม่เต็มสิบวันไงเพื่อนๆตรงนี้ ถ้ายืนเต็มสิบวันเนี่ยผมชอบมากเลย นี่ฮะ ผมจะมาลุ้นต้นทางเลยนะว่าตรงนี้นั้นหรือเปล่านะ อาจจะมีสะบัดลงก่อน ถ้าสะบัดลงก่อนสวยนะเพื่อนๆ อ่า ถ้าสะบัดลงก่อนสวย แต่ถ้าไปเลยเนี่ย ก็เราอาจจะเสียเปรียบราคาเพื่อนๆที่อยู่ตรงตรงแท่งเมื่อวันอังคารนะ อ่า โอเคครับ สำหรับแอรินก็หุ้นต่ำบาทเหมือนกันครับเพื่อนๆครับผม อ่า หนึ่งจุด ผมขอดูหน่อย แป๊บนึงนะครับ มันสีแดงมองไม่ค่อยชัด อ่า ศูนย์จุดแปดหก ครับผมเพื่อนๆ หุ้นต่ำบาท ศูนย์จุดแปดหก นะครับ เมื่อวานเขาก็เล่นกันอยู่ในกรอบของเขานี่แหละ เห็นไหม นี่เห็นไหมเพื่อนๆดู เขาก็จะอยู่ในกรอบของเขา อ่า เห็นไหม ก็สุด stop ง่ายเลยครับ แบบนี้ นี่ฮะ เอาแนว แนวนี้ แนวนี้ก็ได้เนี่ย ศูนย์จุดแปดสาม นะครับ เราต้องดูว่าเขาจะสะบัดเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ แต่จะบอกว่าแอร์ลินนี่เป็นหุ้นที่เล่นสนุกนะเพื่อนๆ ขึ้นทีหลายช่อง แล้วก็ลงทีก็หลายช่อง ฉะนั้นนั้น กรณีลงเราจะไม่พูดถึง เพราะว่าถ้ากรณีที่เขาลงยาวๆ เช่นตรงนี้ นี่ฮะ ลงลงยาวๆเงี้ย ผมจะไม่เอามาบอกในเพจ แล้วก็จะไม่ไม่เอามาบอกใน YouTube เนี่ยฮะ ลงยาวๆแนวนี้ เราไม่ต้องสนใจก็เลย ตอนนี้เราลุ้นเขา turn ขึ้นครับ นี่ครับ ลุ้นเป็น V shape ขึ้นไป ตรงจุดนี้นะเพื่อนๆนะ แต่ถ้าไม่เป็นดัง V shape ที่เราตั้งใจไว้ เราก็ต้องยอมเพื่อนๆ เราก็ต้องยอมสำหรับแอร์ลินนะครับ ก็เนี่ยผมหวังให้เป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ นี่เห็นไหม ตรงนี้อ่ะ หุ้นศูนย์ หุ้นต่ำสิบ ศูนย์จุดกว่าๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เวลาเขาบวกไปที สามสี่ ช่องเนี่ย กำไรเปอร์เซ็นต์จะเยอะมากครับ กำไรเปอร์เซ็นต์จะเยอะมากนะฮะ เราต้องละเมียดละไมในการซื้อหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลา ติด ติดลบอยู่ สองสาม ช่องเนี่ย เราก็โดนหน้ามืดเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ นะฮะ ฉะนั้นเราค่อยๆแบ่งไม้ซื้อครับสำหรับตัวแอรินนะครับเพื่อนๆนะ อ่ะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ ที่จะเฝ้าเนาะ เราไม่ต้อง เราไม่ต้องเฝ้าตัวกันเยอะกันนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็เทรดทุกครั้งก็มี stop loss ครับเพื่อนๆ เวลาตอนนี้ก็คือ เก้าโมงยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ ตลาดใกล้จะเปิดแล้ว ก็เดี๋ยวยังไง อ่า ถ้าช่วงบ่ายมีหุ้น volume เข้า ผมก็จะมาอัพคลิปกันอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม